วันนี้เกษตรตามฝันนะครับ ก็จะมาพูดถึง 2 เครื่องนี้นะก็คือเครื่อง TDS and EC meter นะครับ แล้วก็เครื่องวัดค่า pH นะครับผม 2 เครื่องครับอยู่ในชุดเดียวกันนะครับผม เครื่อง TDS and EC meter ตัวนี้นะครับ TDS นะผมเป็นการวัดค่าสิ่งเจือปนนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับผม ส่วนค่าตัวนี้จะเป็นค่า EC นะครับก็คือค่าการนำไฟฟ้าของน้ำนะครับ ก็หมายความว่าในเครื่องนี้สามารถวัดได้สองค่าครับ สิ่งเจือปนที่อยู่ในน้ำแล้วก็วัดค่าการนำไฟฟ้านะครับผม วิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เปิดฝาออกมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็กดไปที่ปุ่ม on นะครับ ค่าแรกที่โชว์ขึ้นมาจะเป็นค่า TDS นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีหน่วยเป็น ppm นะครับผม จากนั้นแล้วก็ จุ่มลงไปในน้ำที่เราต้อง วัดค่านะครับผม จากนั้นนะครับ ถ้าเรายกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ค่าจะกลับไปที่00นะครับผม หลังจากที่จุ่มลงไปเสร็จนะครับให้กดที่ปุ่มโฮด้านล่างนะครับ มันจะเป็นการหยุดค่าครับผม สัญญาณของหน่วยนะครับ ตัว ppm จะกระพริบนะครับ แสดงเห็นว่าเราสามารถที่จะยกขึ้นมาได้นะครับผม ค่าก็จะนิ่งนะครับสำหรับ ทำให้เราสามารถที่จะอ่านค่าได้นะครับ ผมก็คือ 226 ppm นะครับ แสดงให้เห็นว่านะครับน้ำแก้วนี้นะครับมีสิ่งเจือปนนะครับ ผมที่ละลายอยู่นะครับ ก็คืออยู่ที่ 226 นะครับ ppm นะครับ โดยทั่วไปนะครับเขาจะกำหนดนะครับ ในส่วนค่าตรงนี้นะครับสำหรับน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ไม่เกิน 500 ppm นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะยังมีค่าอื่นที่มาเกี่ยวข้องนะครับ เช่นความขุ่น สีโลหะหนักกลิ่นต่างๆนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบนะครับผมในเรื่องของน้ำที่สามารถใช้บริโภคได้นะครับผมแต่ว่านี่ก็คือปริมาณสิ่งเจือปนทั้งหมดนะครับที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับก็คือ 226 ppm นะครับผม ครับ ลืมบอกไปอีกค่านึงนะครับ ถ้าเรากดปุ่มชิปนะครับ ตัวกลางนะครับผม จะเป็นการอ่านค่า EC นะครับผม ครับคล้ายๆกันนะครับผมก็คือจุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ล็อกค่าด้านล่างนะครับผม เสร็จแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับผมเอา มันยังไม่กระพริบขออภัยครับ ครับให้ตัวหน่วยของเขานะครับ ผม ว่ากระพริบแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 466 นะครับ ผมไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตรนะครับ ตัวค่าตัวนี้ครับส่วนมากจะ นิยมใช้ในกรณีที่เราต้องการผสมปุ๋ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการผสมปุ๋ยปลูกพืชผักต่างๆ ที่ไปตามระบบน้ำนะครับผมหรือจะเป็นกลุ่มผู้ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ เขาจะใช้ ตัวนี้นะครับก็คือค่า EC นะครับไปทำการวัดนะครับคือ ก็เลยเรียกเครื่องนี้นะครับ โดยทั่วไปก็เป็นเครื่องวัดปุ๋ยนั่นเองครับผม ครับแต่ว่าความจริงก็สามารถได้วัดได้สองค่านะครับผม แต่ผู้ปลูกผักนะครับจะนิยม ใช้วัดค่า EC นะครับผม ครับ ก็คือมีปุ๋ยละลายอยู่ในน้ำเท่าไหร่นี่เองนะครับผม ส่วนมากก็อยู่ประมาณ1,000นะครับ 1,000 ขึ้นนะครับผม 1,200 อย่างนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 466 ก็แสดงว่า ยังมีปุ๋ยนะครับผมอยู่น้อยนี่เองนะครับผมก็น่าจะใช้ตัวนี้เป็นน้ำประปานะครับผม ที่ใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของ การวัดค่า EC นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องวัดค่า pH นะครับผม วิธีการใช้งานก็ใกล้เคียงกันครับ เปิดฝาออกนะครับ กดปุ่ม on off นะครับ ปิดเปิดด้านบนนะครับ จุ่มลงไปนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างที่ ก็อ่านค่านะครับผม อยู่ที่ 7.96 นะครับผม ครับก็คือ pH ของเขานะครับผมก็คือ pH ของเขานะครับ pH นะครับผม 7 จะเป็นกลางนะครับ น้อยกว่า 7 จะเป็นกรดนะครับผมยิ่งค่าเข้าใกล้0เท่าไหร่นะครับ ค่า pH นะครับผมก็ยิ่งเป็นกรดจัดนะครับ อย่างเช่นนะครับ pH 2ครับจะมีค่าความเป็นกรดมากกว่า pH 5 อย่างนี้นะครับผม นี่ก็คือค่าความเป็นกรดนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับค่า pH มีตั้งแต่0ถึง14นะครับผม ทีนี้นะครับผม ค่า pH มากกว่า 7 นะครับจะเป็นด่างนะครับผม ยิ่งค่ามากใกล้14 เท่าไหร่ยิ่งเป็นด่างจัดนะครับผม อย่างเช่นนะครับค่า pH 13 นะครับผมจะมีค่าความเป็นด่างมากกว่า pH 8 อย่างนี้นะผมนี่ก็คือความหมาย ของเรื่อง ความเป็นด่างนะครับผม เพราะฉะนั้นครับเมื่อเรา วัดนะครับน้ำแก้วนี้ครับค่า pH นะอยู่ที่ 7.80 นะครับผมแสดงเห็นว่านะครับ น้ำแก้วนี้เป็นด่างอ่อนๆนะครับผม ก็คือ สูงกว่า pH 7 มานิดเดียวนะครับ นี่ก็คือ ประโยชน์ของการใช้เครื่องวัดค่า pH นะครับผม ครับ จากนั้นใช้งานเสร็จก็ปิดเครื่องนะครับ เอาผ้า สำลีมาเช็ดก็ได้นะครับให้แห้งแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับผม นี่ก็คือวิธีการ ใช้งานสำหรับ2เครื่องนี้นะครับผม ครับเครื่อง วัดค่า pH นะครับ แล้วก็เครื่องTDS&EC meter ครับผม ครับ สวัสดีครับ